ดอกฟันสิงโตดอกแนดนิไลออนกันนะคะเนื้อที่เห็นข้างหลังคือเป็นทุ่งเลยนะคะอันนี้จะอยู่มันเป็นถน,นนเส้นเล็กๆสำหรับทางลัดนะคะไม่ค่อยมีรถวิ่งนะคะเนื้อที่ค่ะไปเทุ่งนข้าหางมาดักอยเก็บไปทำน้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อมดอกฟันสิงโตนะคะ น้ำเชื่อมดอกฟันสิงโตจะใช้ดอกฟันสิงโตประมาณห้าร้อยดอกนะคะถ้าอลองคนอาจจะแพ้เพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็นขนนะคะเราจะเด็ดอยู่นะคะวิธีเก็บถ้าเราเอาแต่กีบก็คือเราจะเอาตรงขั้วเขาออกนะคะ ละเด็ดออกมานี่นะคะก็จะจะเอาแต่กสอนข้างในกลีบดอกข้างในนี่นะคะคือเยอะมากวิธีเอาแต่กสอนบีบเอาเกสอนข้างในกลีบข้างในก็คือใช้หมุนอย่างนี้นะคะบีบ บีบแล้วก็หมุนนี่นะเอบกรีบเขาจะรูดออกมานะะคเลยน,น,นะ,ะกรีบรูดออกมาแบบนี้สำหรับสูตรการทำน้ำผึ้งดอกฟันสิงโตนะคะ ใช้ดอกปั้นสิงโตห้าร้อยดอกต่อน้ำพาลหนึ่งกิโลแล้วก็มะนาวเหลืองหรือเลมอนภาษาสวีดิชเรียกว่าซีทรูนนะคะนี่นะดอกตูมก็าทานได้นะคะดอกตูมดอกบานดอกบานเอาไปชุบไข่ทอดก็ได้นะ ดอกตูมก็จะมีรสชาติของขมเน็นึงอันนี้จะเลือกเก็บแต่ดอกใหญ่นะคะไม่เก็บดอกเล็กนี่นะคะใส่ใถุงเดี๋ยวไปนั่งเก็บแล้วก็ล้างน้างีกทีดอกเขาเยอะมากมีให้เลือกได้เดี๋ยววันไหนว่างๆจะมาเก็บ ไฟใหม่จะตักแดดไว้ทำชาถ้าเขาไม่มาตัดซะก่อนนะคะกล้องอาจจะไม่อยู่เฉยนะคะเพราะว่าเก็บไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยดอกเขาเหมือนเยอบบราบ้านเรานะคะดอกเยอะมาก ดอกบานจะไปชุบแป้งหรือชุบไข่ทอดก็ได้นะคะบางท่านก็ใส่สลัดนี่นะเหมือนดอกยะบิราเหมือนมากมีสรรพคุณทางยามากมายช่วยลดระดับน้ำตาลช่วยลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากลดความอ้วนอยากลดไขมันสามารถใช้ได้เลยก็ยคือนำทั้งต้นทั้งรากนะคะนำไปทําชาดื่มนะคะ มากับหลังค่ะเดี๋ยวก็ทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาออกมาเก็บอยากเก็บไปทำชาจังเลยค่ะอยากเก็บตากแห้งอ๋อเยอะเยอะเยอะมากจะเลือกเอาแต่ดอก ไม่ได้กลัวอะไรกลัวเห็บเห็บมันชอบกัดคนเลือดกรุ๊ปบีนะคะก็เขาบอกมาอย่างนั้นเขาไม่รู้ว่าเขาไหนเอาเป็นว่าเขาคนนั้นชื่อเขาแล้วกันนะคะนี่นะ อ้อยเราเดินเลือกเก็บแต่ดอกใหญ่อยากได้ดอกสมบูรณ์ ตักเหนื่อยเก็บค่ะมันเยอะเดี๋ยวเจ้าของฟาร์มก็มาตัดเพราะว่ากำระบาดในนาค่ะ้เพราะว่าเขาจะปลูกหญ้าไว้ขายไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงม้านะคะ ตะลุยตะลอนตะลุยตะลอนผัวตะลุยตะลอนตลาดตลกแต่ไม่ติดตลกนะคะเยอะยกอยก้มนานาหลังค่ะอ๋ออยามาช่วยเก็บกันเลยมาช่วยกันเก็บใครอยากได้มาเก็บเลยค่ะ าใจแล้วค่ะว่าทำไมดอกตากแห้งเขาถึงนำไปขายกันแพงเพราะว่ากว่าจะเก็บได้แต่และดอกโอ้ยกว่าจะได้หนึ่งกิโลสงสัยที่ตากแห้งสงสัยเก็บเป็นวันเลยนะถึง <c oughs> จะได้ถึงจะตากแห้งแล้วได้หนึ่งโล ต้องเก็บเป็นกระสอบเนี่ย <g ül üyor> กระสอบหนึ่งจะได้กิโลหนึ่งต่อไปเลยนะคะ, <c oughs> <c oughs> ะเดินไปเรื่อยๆนะคะ <c oughs> เพราะว่าจะเดินออกเรกลับบ้าน แค่ไปทําน้ำผึ้งหม้อเดียวพอค่ะเปนยอตัอดลยเนเลืองอะรามเต็มทุ่งเลยนะคะ ตอนก็กินได้นะคะสำหรับคนที่อยากลดไขมันด้วยสมุนไพรธรรมชาติแนะนำให้ต้มรากของฟันสิงโตหรือแดนเดลไอออนดื่มนะคะสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลลดความอ้วน แต่ก่อนที่จะรับประทานก่อนที่จะใช้ยาควนศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนนะคะแต่ยังไม่มีข้อมูลว่าใครใช้แล้วแพ้นะคะสัปปะคงท้องยาสมุนไพร พืชผักสมุนไพรทุกชนิดแต่ละตัวคือจะมีทั้งคนณประโยชน์และโทษนะคะยังเล่าไม่จบนะคะ นดิไลออหรือฟันสิงโตวิธีทำน้ำเชื่อมคือใช้ดอกดันดิไลออนจำนวน500ดอกบวกน้ำตาลทรายถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงได้ก็จะดีนะคะน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมและมะนาวซีทรูนหรือมะนาวเหลืองนะคะ กพึ่หนึ่งโลค่ะมะนาวเหลืองหนึ่งโลนะคะน้ำเปล่าน้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับไหม้นะคะให้พอเป็นยางมะตูมให้ข้นเหมือนน้ำผึ้งเรานะเสร็จแล้วเร,ร,ร,ราก็มากรองพูดติดๆคัดๆทออภัยด้วยนะคะเหนื่อยค่ะเดินมาไกล หอบค่ะโอ้ยโอ้ยยายแก่เลี้ยวปวดหลังค่ะโอ้ยมาจะพอแล้วมั้งเก็บไม่ไหวแล้ว 我看去。 มันก็เดินออกมานะ